สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องพาโล้วันนี้ห่างหายไปนานจากการทริปท่องเที่ยวเนาะเนื่องจาก ผมบาดเจ็บหัวเข่าเนื่องจากเล่นกีฬาก็พักยาวไปเลย แต่มาเปิดคลิปอีกครั้งหนึ่งก็เพราะรถเสีย วันนี้รถเสียอีกแล้ว จอดทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันแถวบ้านก็นี่นะครับทีมงานมาแล้วครับ ช่างนำนะครับ มาซ่อมให้แล้วก็น้าเม่น นะครับ ช่างนำน้าเม่นมา support ให้ ของ เอ็ม เอ็น Shop นะครับ ก็อาการวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของไดสตาร์ท ไดสตาร์ทเนี่ยมันจะ มีอาการล่วงหน้านะ ประมาณของผมนี่มีอาการล่วงหน้าประมาณ ของผมเนี่ยมีอาการล่วงหน้าประมาณเกือบเกือบเดือน เกือบเดือนสตาร์ทไม่ค่อยจะติดเนาะแต่ก็ติดจนมาวันนี้ล่าสุดสตาร์ทไม่ติดแล้วเป็นอาการไดสตาร์ทเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดคนต้องการอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมรถเนี่ยอาการเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับผม อาการเบื้องต้นของไดสตาร์ทนะครับ จะแบ่งด้วยกันประมาณ สอง กรณี คือ หนึ่ง เวลาบิดแล้วดังแชะนะครับ แชะในที่นี้หมายความว่าเวลาเราบิดสตาร์ทปกติมันจะชึ่งเลย แต่อันนี้จะมีเสียงดังแชะแชะนะครับ อันนี้คือเป็นในกรณีของถ่านไดสตาร์ทเริ่มหมด หรือไม่ก็ automatic เสื่อม สอง คือสตาร์ทแล้วดังฟิว แบบเคสนี้นะครับ สตาร์ทดังฟิวฟิวเลยนะครับ ในในส่วนนี้มาจากตัวเฟืองที่ไว้ขบข้างในหรืออุปกรณ์ที่อยู่ในตัวไดสตาร์ทที่เราจะรื้อออกมาแล้วก็จะเห็นนะครับว่าตัวไหนที่เสียหาย อย่างเคสนี้เนี่ยเคยเก็บงานในส่วนของตัวชุดซ่อมไปแล้ว ชุดซ่อมก็จะเป็นถ่านไดสตาร์ทที่มันเริ่มเหลือน้อยหมด แล้วก็ตัว automatic นะครับ คันนี้เก็บงานไปแล้ว ทีเนี้ย ในกรณีแบบนี้เนี่ยในส่วนของตัวอุปกรณ์ด้านในอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนหลังที่เรารื้อเสร็จนะครับ อยู่ตรงช่องนี้นะครับ ถ้าท่านไหนเจอปัญหาเนี่ยจะอยู่ตรงช่องอ่าถ้าเครื่อง สามพัน นะครับอ่าเอาเคสนี้เครื่อง สามพัน อยู่ตรงช่องระหว่างนี้นะครับ เนี่ย
อืม
อยู่ระหว่างตัววาล์ว อี จี อาร์ กับตัวก้านวัดน้ำมันเกียร์นะครับ
จุดนี้ถือว่าซ่อมยากไหมครับน้าเม่น
จุดนี้ถือว่าซ่อมไม่ยากนะครับ ไม่ยากเท่าที่ควรนะครับ
คือตัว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 ไหนตัวนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไฟเห็นไหม
ตัวสีทองทองนี่นะครับ นี่นี่อ่ะเดี๋ยวขอมือหลบก่อน
ไฟเห็นไหม
นี่นะครับ อ่ะตรงนี้
เดี๋ยวส่องส่องไฟ
อ่ะนี่นะครับ
อ๋อนี่คือตัวนี้ใช่ไหม
อ่ะใช่ครับ ที่ตรงนี้ ในบางเคสเนี่ยหลายคนก็อาจจะ ถอดตัวท่อน้ำที่มันบังนะครับ แต่ถ้า คนที่ชำนาญแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องถอดแล้ว ไม่ต้องถอดตัวท่อน้ำนะครับ ลดการเกิดความเสียหายในส่วนอื่นๆด้วย เพราะถ้าเราไปถอดในหลายๆจุดเนี่ยมันอาจจะ มีจุดที่เสียหายตามมานะครับ อันนี้เราก็ถอดโดยที่ไม่ต้องถอดอะไรเลย แล้วก็จะเอาลูกไดสตาร์ทออกมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวกำลังจะถอดออกมานะครับ ในส่วนของตัวไดสตาร์ท ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยเจออาการของไดสตาร์ทเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ก็ ถ้าฉุกเฉินจริงๆอาจจะใช้ตัวตัวพวกเหล็กนะครับความยาวสักประมาณหนึ่งศอกกระทุ้งลงไปที่ตัว automatic start นะครับ อ่ะตัวไดสตาร์ทออกมาแล้วนะครับ
นี่คือนี่คือไดสตาร์ทใช่ไหมครับน้าเม่น
ใช่ครับถูกต้องคือไดสตาร์ทนะครับ ตัวด้านบนที่เห็นเป็นลูกเล็กๆนะครับเรียกว่า
นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
automatic start แล้วเดี๋ยวตัว ที่มีปัญหาเนี่ยจะอยู่ตัวด้านในของตัวลูกไดสตาร์ทนะครับ
นี่นะครับจุดนี้นะครับที่ช่างนำถอดออกไปนะครับคือที่ใส่ไดสตาร์ทเนาะมันก็จะบวมๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูทำการซ่อมแซมว่าจะเป็นยังไงนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องจุดนี้ก็เอาเคสของรถผมเป็นตัวอย่างเนาะ
เปล่าสนใจรถ เผื่อไว้ซ่อมรถนะเพิ่ม
ก็ติดต่อน้าเม่นนะครับ เอ็ม เอ็น Shop นะครับให้เขาดูแล maintenance ซ่อมบำรุงได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้น้าเม่นกับช่างนำก็กำลังจะ เตรียมตัวซ่อมไดสตาร์ทให้ผมนะครับ
อันนี้นะครับตัวตัวไดสตาร์ทของ Escape เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวไดสตาร์ทเนี่ย ตัวจุดนี้นะครับที่ชอบมีปัญหากันบ่อยๆคือตัว automatic นะครับแล้วก็ตัวถ่านไดสตาร์ทที่อยู่ในนี้ แต่ส่วนของเคสนี้เนี่ยเราทำการ ซ่อมบำรุงไปแล้วนะครับในส่วนของไดสตาร์ท ก็คือตัวถ่านกับโตโต ตอนนี้คือเราจะรื้อในส่วนของตัวด้านในออกมาแล้วมาดูกันครับว่าความเสียหายในเคสนี้ มาจากส่วนไหนนะครับเอาไว้เป็นกรณีศึกษาอีกทีหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ไดไดไดชาร์จเนาะต้องแยกให้หนึ่งกับ เอฟ ซี กับแฟนๆที่เข้ามาดูช่องนะครับมันไม่ใช่ไดไดชาร์จมันคือไดสตาร์ทชื่อมันอาจจะคล้ายๆกันครับแต่ว่า ใช้งานต่างกันเนาะไดชาร์จก็คือ ตัวปั่นไฟใช่ไหม
มีหน้าที่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับเพื่อเลี้ยงระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดในเครื่องยนต์ส่วนไดสตาร์ทมีหน้าที่ฉุดเครื่องให้ติด
แล้วไดสตาร์ท
อ่าก็คือตัวเฟืองไดสตาร์ทเนี่ยจะไปโขกกับเฟืองไฟวินในรถ อ่าตัวนี้ครับมันจะมีเฟืองเล็กๆอยู่นะเห็นไหมตัวเฟืองเฟืองเล็กๆเนี่ยมีหน้าที่ไปขบกับเฟืองไฟวิน ที่อยู่ในตัวของเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยถ้าส่องจากตรงนี้ก็จะเห็นเลย อ่า ถ้าส่องเข้าไปในช่องนี้จะเห็นตัว ที่ไดสตาร์ทไปแปะอยู่มันจะมีตัวเฟือง เรียกว่าเฟืองสตาร์ทนะครับ
ก็นี่แหละครับสาเหตุของรถเสียแต่ผมก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเครียดนะเรื่องรถเสียนึกเพราะว่าเนื่องจากมีทีมงานมี เอ็ม เอ็น Shop น้าเม่นช่างนำช่างตูนอย่างเงี้ย ก็คือดูแลให้เป็นอย่างดีครับทีมงาน ชุดนี้ถือว่าเก่งมากๆกับการ maintenance รถของ Ford Escape เนาะผมพูดแค่เฉพาะ Ford Escape นะเพราะเพราะว่าผมขับ Ford Escape ไม่ได้ขับยี่ห้ออื่นแล้วก็เพื่อนๆในชมรมในกลุ่มในคลับเนี่ยก็ดีกันทุกคนนะครับให้ข้อมูลแนะนำความรู้กันทุกคนเลยผมถึงมั่นใจรถคันนี้ว่า เล่นรถเก่าไม่กลัวเสียเอาจริงแรกๆก็เป็นเหมือนกันครับว่าคิดมากว่าจะกลัวรถจะพังรถจะเสียแต่จริงๆอ่ะไม่กลัวแล้วทุกวันนี้ ยังไงก็มีช่างฝีมือดีมีทีมงานคอย support มีเพื่อนชวน มีเพื่อนชวนเที่ยวมีเพื่อนออกแคมป์ มันเป็นมากกว่าเพื่อนนะครับตอนนี้ <laughs> มันเป็นเหมือนคนเป็นครอบครัวไปแล้วครับเพราะเราเล่นรถคันนี้เรารักรถคันนี้มากเนาะเราก็อยู่หลายคนในกลุ่มมีอะไรก็แชร์ข้อมูลกันให้ความรู้กันครับ
ขยับนะ อ่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่ผมมาเล่าให้ฟังเนาะในคลิปนี้จริงๆช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวอย่างที่บอกผมเจ็บขาอยู่
ครับไปครับไปได้
คือผมเกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็ รถมาเสียก็เลยทำคลิปนี้แล้วส่งรถอีกแล้วครับ
ดู อ่ะ
ก็จริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่ลำบากเหมือนกันนะครับในการ maintenance ซ่อมตรงนี้นะครับก็ให้ช่างผู้ชำนาญดีกว่านะครับ
กลไกเฟืองถอดออกมา เฟืองอันเนี้ย มันล้มเห็นไหมติดเลย เนี่ยมันติด
สองลูกให้เห็นนะครับ
เนี่ยเนี่ยติดเลยฟันข้างในเนี่ยมันล้ม ไอ้ลูกเนี้ยไม่ล้มเห็นไหมฟันเต็มๆเลย
ฟันเต็ม
นี่คือสาเหตุที่มันสตาร์ทไม่ติดใช่ไหม
อ่า
ใช่
มันก็จะหมุนหมุนอยู่ในเนี้ย หมุนแต่มันมันมัน
อ๋อ
มันไม่ขบ
มันมันไม่วิ่งให้ไอ้เฟืองมันไม่วิ่งให้มันก็เหมือนล้อฟรีอ่ะ
อ่านดีๆนะในนี้จะมีเฟืองตัวเล็ก
ฟรีฟรีฟรี จะมีเฟืองอยู่สามตัว
อ่ะมีเฟืองตัวเล็กอยู่สามตัวแบบนี้
อืมเนี่ย
นี่
อืม
พอจังหวะ
ไอ้เฟืองเนี้ยจะไปขบกัน
อ่ามาเจอที่มันล้มไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ไปแล้ว
อืม
เห็นไหมไม่ไปแล้วติดทีก็ติด
สตาร์ทมันเลยมันเลยมีเสียงฟิวฟิวอ่าคือเฟืองตัวนี้มันไม่หมุนขบกันนะครับ
เห็นไหม เฟืองมันล้มเฟืองมันมันกระจายไปหมดแล้วแหละ อันนี้ก็จะมีลูกปืนตรงกลางอันนึง
เป็นหัวเป็นหัวนี่เลยดีกว่า
ปืนอย่าให้มันหาย
อันนี้คือ
ลูกปืน มันจะอยู่ในเนี้ย ทุบลงไป เวลา เฟืองเอ่อ มอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยมันเสียบเข้าไปก็จะไปอยู่ตรงนี้ก็จะหมุนทำให้หมุนได้ลื่น ใช่ ลูกปืนตลับหนึ่งระวังหายเวลาถอดออกมาเนี่ย
ส่วนในตัวเฟืองเนี้ยบางทีเราจะเช็คได้ก็ต่อเมื่อเวลาเรารื้อออกมาเก็บงานถ้ามันยังมีฟันที่มันเต็มอยู่เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าบางเคสเนี่ยกรณีที่มันมันหายไปสักสองสามฟันมันก็เริ่มแล้ว
บางคันรูดไปเลย
มันจะเริ่ม บางครั้งนี่ก็เริ่มรูดไปหมดเนี่ยเราก็เราก็ต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อนเลยแต่ถ้าอย่างในเคสเนี้ย ตอนแรกที่ service กันเนี่ยคือในตัวเฟืองอันเนี้ยยังถือว่าอยู่ดี เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหรือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยแต่ตอนนี้มันอาจจะมีความเสียหายจากข้างในเห็นไหมมันเลยทำให้ค่อยๆกิน
เฟืองหายไป
ค่อยๆกินไปเรื่อย
ไปหนึ่งช่วง
อ่าประมาณ
สองช่วง สามช่วงสามช่วง
สามในสี่ สามในสี่ส่วนเลยครับที่มันเสียหายไปอ่ะ
เกือบหมดแล้ว
ไอ้พวกนี้อายุใช้การใช้งานมันนานไหมนะเม่น
อ่า ก็
ก็
ประมาณสิบปีบวกครับ
นานนะ
ประมาณสิบปีบวกก็สมมติว่าไดสตาร์ทติดรถเนี่ย ถ้านับกลับจากอายุของ รถแต่ละคันเนี่ยประมาณยี่สิบปีบวกแล้วเนี่ย สักเอ่อ สิบหรือสิบห้าปีเราก็ service ทิ้งเลยก็ได้ครับเปลี่ยนเลยก็ได้ เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยเราก็ดูตามหน้างานดีกว่าว่าเฟืองมันล้มไม่ล้มเพราะบางทีเนี่ย
แล้วก็
ถ้าทางร้านเนี่ยเขาแจ้งเปลี่ยนปุ๊บแล้วบางทีลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจว่าของมันยังไม่เสียเปลี่ยนทำไมประมาณนั้นนะครับก็คืออาจจะต้องดูตามเคสเคสไปครับผม
แล้วก็หมุนหมุนให้มันไปหน้าไปหลังให้มันลื่นๆอย่างนี้ได้
อืม
บางทีหมุนไปหน้าพอหมุนหลังปุ๊บ อันนี้ไอ้เฟืองนี้ไปแต่ตัวนี้ไม่หมุนตามอันนี้หัวก็เริ่มไม่ค่อยดี
ครับ
นี่ก็ตรวจตรวจเช็คแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กดูว่าร้าวไหมร้าวก็ส่วนมากเกิดจาก เคาะ เคาะ ให้มันติดที่มันสตาร์ทแตะแตะแล้วไปเคาะเคาะรุนแรงเกินทำให้ไอ้ แม่เหล็กมันร้าวร้าวถึงแตกได้ อันนี้ก็อยู่
อันนี้ก็คือข้อควรระวังอีกอย่าง
ปกติอยู่อย่าเคาะเคาะแค่พอดี แต่ถ้ามันเริ่มแจ๊ะก็ซ่อมก่อนเคาะดีกว่า
คือถ้าการแชะแชะเนี่ยก็คือตัวถ่านไดสตาร์ทตรงนี้มันเริ่มหมด มันเหลือน้อยนะครับมันเหลือน้อยมันเหลือแค่นิดเดียวแต่ถ้าเคสนี้คือใหม่
นี่คือ ทุ่น ก็ดูถ่าน ถ่านเพิ่งเปลี่ยนไปยังเหลือเยอะ
อ่าอันนี้คือถ่านไดสตาร์ทครับ
ใช่เหลือเยอะ
อันที่เปลี่ยนไปครั้งแรกเมื่อกี้
ใช่
ยังเหลือเยอะอยู่
ครั้งก่อนจะไม่เหลือเยอะ
ใช่ครับถูกต้อง
ใช่เหลือเยอะอยู่ ก็อันนี้ทุ่นก็ดู มีแตกมีไหม้ไหมไหม้จากการสตาร์ทลากยาวจนถ่านถ่านมันกุ้นไปหมดจนมันไปไม่ไหวแล้วมันร้อนทำให้ ทองแดง พวกนี้มันมันไหม้แล้วมันแตกมันละลายได้แต่นี้ก็อยู่สภาพสมบูรณ์อยู่
ครับดูจากสี
ใช่
ดูจากสีนะครับ
ดูสี
อ่าถ้าสีออกไม่ไหม้ก็จะเป็นน้ำตาลแบบคล้ำๆไปเลย
ดู
แต่คันนี้ไม่มี ไม่มีอาการนะครับอันนี้ใช้ได้
ใช้ได้
ก็คือในส่วนของปัญหาก็คือตัวเฟืองเนี่ยครับที่ให้ส่งดูเมื่อกี้นี้เป็นตัวเฟืองพลาสติก โอเคครับไปกันต่อ
หนึ่งวันพันกว่าเรื่องนะ เรื่องราวของรถก็มีอีกเยอะ วันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่ชอบ Ford Escape คงได้ความรู้เนาะ แล้วก็ใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่ผมแนะนำนะฮะว่าเป็นรถที่ขับดี รุ่นหนึ่งเลยผมขับเองก็ ถึงจะมีปัญหาจะซ่อมบ่อยแต่รถมันเก่าอะต้องเข้าใจว่ามันต้องซ่อมอยู่แล้วแล้วซ่อมมันก็จบจริงๆแล้วก็ที่สำคัญผมบอกให้ที่ผมจบทั้งหมดคันนี้คือน้าเม่นนะครับกับช่างนำ เนาะที่ เอ็ม เอ็น Shop ก็ รุ่นน้องผมหลายคนนะทักผมมาคุยกับผม ว่าอยากได้อะไร Ford Escape ขับก็แนะนำผมเลยบอกว่าถ้าอยากได้จริงก็ให้ศึกษาจากรถของผมนี่แหละ มีปัญหายังไงอะไรเปลี่ยนแก้ไขตรงไหนบ้างก็จะได้ความรู้ขึ้นไปอีกเนาะเราได้รู้รู้เรื่องราวของรถเราได้เตรียมงบประมาณถูก budget ถูกในการซื้อรถหนึ่งคันอ่าซื้อรถหนึ่งคันแล้วก็จะซ่อมแซมตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติครับของรถรถเก่าเนาะต้องเข้าใจซึ่งทุกวันนี้ผมไม่ซีเรียสเลยนะเรื่องรถเสียเพราะรู้ว่า รถใหม่ก็ต้องซ่อม รถเก่าก็ยังยิ่งซ่อมอยู่แล้วธรรมดาครับมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วทุกวันนี้แค่ขอให้มีทีมงานมีอู่ที่ดีมีเพื่อนสมาชิกที่ดีมี อะไรๆก็ดีๆอะในเรื่องของรถอะเข้ามาเนาะก็ มันก็ไปกันได้ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมไดสตาร์ทก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ ช่างนำก็กำลังแก้ไขให้อยู่ สิ่งที่ผมชอบที่สุดของการ maintenance รถนะครับของ Ford Escape ก็คืออู่น้าเม่นแอนนำพลนะครับ เอ็ม เอ็น Shop ก็คือมีบริการ service นอกสถานที่เนาะ ถามว่าพวกเขาเหนื่อยไหมจริงๆ พวกเขาเหนื่อยนะ เลิกงานแล้วก็มาซ่อมให้กับ สมาชิกหรืออผู้ใช้บริการหรือลูกค้าอีก เนาะ คือเขาพยายามดูแลทุกเคสเนาะให้รถทุกคนได้ขับได้ปกติ จริงๆ ถามว่าเหนื่อยนะ
แล้วเหรอ
เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่นี่แหละครับคือ สิ่งสำคัญในการบริการของ เอ็ม เอ็น Shop ครับ ก็ถือว่าใช้เวลา maintenance หรือซ่อมบำรุงก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากกลางคืนด้วยเนาะ ค่อนข้างที่จะมืด ต้องขอบคุณช่างนำนะครับ แล้วก็น้าเม่นที่มาช่วยดูแลรถคันนี้ให้เจ้าทองทัพนะครับ
ครับขั้วแบตเตอรี่ที่เราเห็นนี่ก็สำคัญนะครับพยายามขันให้แน่นนะครับอย่าให้มันหลวมพอมันหลวมเนี่ยไฟมัน spark นะครับอาจจะเกิดความเสียหายต่อระบบไฟได้นะครับ
เวลา maintenance เวลา maintenance ซ่อมเนี่ยก็ต้องต้องดูด้วยใช่ไหม
ตรวจเช็คก่อนใช่ครับตรวจเช็คก่อนอย่างเช่นพวกตามน็อตต่างๆเนี่ยถ้าเวลาเราตรวจขันแน่นแล้วนะครับก็
อืม
ถ้ากันลืมก็ติ๊ก mark ไว้ติ๊กสีเอาปากกาเมจิกนะครับติ๊กไว้ติ๊กไว้อ่าเหมือนทำการ recheck ครับเพราะบางทีเราทำในหลายส่วนเนี่ยบางทีมันอาจจะหลงลืมได้แต่ถ้าช่างที่เขาชำนาญการแล้วโอเคเขามองผ่านแล้วว่าโอเคตรงนี้ทำแน่นแล้วนะก็จบไปแต่ถ้ามีการติ๊กสีแล้วเนี่ยก็คือว่าเป็นการ recheck แล้วนะครับผม ไปกันต่อครับ
อ่ะลองสตาร์ทเลยครับน้าเม่น
อ่าจะสตาร์ทแล้วนะครับ
โอเค
โอเคเรียบร้อยครับ
นะครับตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ หลังที่จอดมาหลายชั่วโมง นะครับ ก็ขอบคุณ เอ็ม เอ็น Shop นะครับ ช่างนำนะครับ ช่างนำพลนะครับ แล้วก็น้าเม่น ครับ ทีม Ford Escape นะครับ และกลุ่ม Escape Society นะครับ Tribute นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกลุ่มไว้ให้ด้วยนะครับ ว่าใครอยากเข้าไปศึกษา รถรุ่นนี้หรือเพื่อนๆอย่างไหนว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจรถรุ่นนี้ก็เดี๋ยวผม ขึ้นลิงก์กลุ่มให้ดูนะครับ เนาะ มาเป็นสมาชิกครอบครัว Escape คันนี่ก็คือสาเหตุหลักๆของรถคันนี้นะครับ ที่วันนี้ผมเจออาการคือไดสตาร์ทเนาะแต่วันนี้ได้เคลียร์แล้ว ขอบคุณจริงครับ ขอบคุณนะเม่นแอนด์ เอ็ม เอ็น Shop